โอ้ไม่
เดี๋ยว กู เฮ้ยข้างๆนี่เห็นมีคนหนึ่งคนหนึ่ง นะกูบอกเลยกูเห็นนะตะเกียนะนั่นไงกูเห็นแล้วนิก้า
โน่
นิก้า
คุณนิกโดนเหรอ
มันหายไปแล้วนิกอะกูก็เลยมาไล่ไอ้เหี้ยกรอบรูป
โอ้เย่
สวัสดีจ้า สวัสดีแม่สาวน้อยจะไปไหน อะไรทำอะไรจะพากลัวเหรอ อันนี้เลย ป้า พี่ดำครับสวัสดีครับ พี่ดำไปไหนพี่ กูไม่เจอไอ้เก้เลยทั้งเกมเว้ย
ฉันตรวจสอบเสมอว่าจะไปไหน
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว
โอ้ยเหี้ยแล้วตีโดนได้ไง
ระยะกูไกลเอากูสวมหน้ากากกะเลย
แม่งเร้าใจ
เย้มึงยังไม่โดนแขวนเลยนะ
พูดดีจัดจัดจัด
ไอ้เหี้ยไม่ไหวละ สวมหน้ากากก่อน มึงเจอหมัดแห่งความโกรธากู
แหว
มาไอ้เหี้ยเนี่ยไปโคตร
แหว
ไปไหน หมัดโกธา ไม่โดนระยะสั้น
แหวแล้ว แหว
ไอ้เหี้ยหมัดโกธาไม่โดนระยะสั้น ขอคิวขอคิว
แหว
อย่างน้อยได้คนหนึ่งว่ะ อ๋อ เกมยังไม่จบ อันนี้
เออ
มีการหลุดด้วยแสดงว่าไม่ได้มีคนเดียว
เย่ โอ้โดนเข้านั่น นั่น มึงแม่งตีคนเจ็บ มึงแม่งใจร้าย
กูปล่อยไปงั้นละ
เออ จะตายที่นี่ไม่ได้ ฉันจะกับคือ จึงดูแล
เหี้ยอะไรเหี้ย
แวบแวบ แวบ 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 แวบ
เอ๊
แวบ
หายไปไหนแล้ววะอ๋อกูรู้เห็นละ
แวบโอ้โน ไว้เลยได้ตังค์เท่าไหร่
ก็ถ้าเกิดมึงชนะก็ได้เยอะอยู่แต่กูเวลามึงก่อนไง
เดี๋ยว โอ้ด่านอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยด่านนี้ที่จุกเยอะเฮ้ยดีดีดีด่านนี้ที่จุกเยอะ
โอ้โนนี่มันอะไรเนี่ยกูอยู่ที่ขายเนื้ออย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยใกล้ๆกันปะเนี่ยเก้มาดิ
ขายโอ้เนื้อ เนื้อ กูแม่งค่อนข้างแบบว่า
โบทำไม Survivor เก้มึงทำอะไรลงไป
โอ้
เก้ไม่เป็นไรมันไม่รู้มันไม่รู้ เป็นไรมันไม่รู้มันไม่รู้ ไม่รู้ก็เหี้ยแล้ว
มันไม่ดูบ้าแล้วโอ้เจ้า
ผมไปแล้ว เฮ้ยแต่นี่ผู้เล่นใหม่ตีไม่ค่อยโดนอ่ะ
กูไม่ค่อยโดนเลยนะกูโดนบ้าไปทีนึงอ่ะ
มาดิมาดิ มาดิมาดิกู มาดิมาดิ นี่จูกูตรงเนี้ย มุมกูเลยตรงเนี้ยมากูได้ทั้งวันนะ มุมกูเลยตรงเนี้ยมา เอามาดิ
อืม ได้แล้ว
เอามาดิมาดิ โอ้ย ไอ้เหี้ยหนาม
กูจะไล่ไม่หยุดเลยใช่ไหม ได้ทั้งวันอ่ะ กูหนีต่อกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เอาไอ้เก้
อ้าว เดินมั่วแล้ว
มาดิมาดิมาดิ
ไม่มีเสียงแล้ว
โอ้ย
โอ้เย่ เงียบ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 
ไอ้เก้มานี่เก้
เอามันเอามันเอามันเอา
เก้เก้มานี่เก้มานี่ เดี๋ยวไปตรงนู้นไว้ เดี๋ยวมานี่
อะไรแวะ
นิ่งๆสิ
อ๋อ
มันไปทางนู้นมันไปทางนู้นเวทไปอยู่ โอเค
กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย
What the fuck
กูทำอะไรอยู่นะเมื่อกี้ โอ้ยเหี้ย เด็กปิงพอดีอีก
เก้ ไม่เป็นไรเก้กู
โน้ กูแมน
จะรอดในละเอาตำนานของมึงไปเล่า
อยู่นี่หนุ่ม
อ๋อมีเพลงแล้วมีเพลงแล้ว เราทำงาน ไปดิ ไปดิ เอา ไป
แย่ว่ะ
เก้วิ่ง
แย่ละ
เอ๊ะรอบต่อไปใครได้เป็นน่ะอูวูอะไรวะน่ะชื่อแม่ง อ๋อ พี่สาวได้เป็น
อืมเจอเจอกู last man standing
เฮ้ยไม่ใช่พี่สาวอ่ะกูเอง
โอ้ยไม่
โอ้ด่านเดิมด้วย
โอ้ยเหี้ย
เฮียบอสโทรมา
นะ
แม่ปีกเด่นใช่นะมึงไง
เหรอ
ปล่อยกันก่อนไอ้เหี้ย สวมหน้ากากก่อนหนู มึงไม่เห็นออร่ากูแล้ว
เออ
แน่ การช่วยกันช่วยกันดี
เออ
ช่วยกันดีช่วยกันดี แหมสัตว์ปั่นไปที่เดิมเลยนะ
โอ้ย มึง มึงทำเลย กูรับผิดชอบในสิ่งที่มึงทำอย่างนี้
เฮ้ยไม่มองไม่มองผมไม่มองผมไม่มอง
อืม
เฮ้ย หน้ากาก เดี๋ยวนะ หวัดดีจ้า
กูถามจริง ถามจริง brother what the fuck dude
Hi guys Hi guys
dude หัวบ้าแน่
เฮ้ยไม่มองไม่มองกูไม่มอง
อ้าวไม่มองไม่ได้แล้ว
ไหนหายที่เอาหายไวเชียนะ หายไวเฮียไง
ว้า แอมอีท
โอ้ยเชี่ยหน้ากากหมดก่อนไอ้สัสเลย
งงเก โอ้ด่านนี้อีกแล้วเนาะ
ไอ้ได้เป็นอ่ะไอ้เกมมึงได้เป็นยังไง
โอ้
เอานี่ไงเป็นแล้ว
Kill them sir yes ma'am yes ma'am
ไอ้เหี้ย
yes sir yes sir I am a bullet I am a bullet
Kill them all Jason Oh no
I am a bullet target required target lock
โอ้ไม่ โอ้เหี้ย
target lock
Kill them all Jason
Target required
มันไม่รู้มันไม่รู้
Target required
เอ้ย
Target required
ดูสเต็ปดูสเต็ป
Enemy target lock
ดูสเต็ปดูสเต็ปผมผู้เล่นดับโดนเก่า
กูทำอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว กูเพิ่งเห็น
เฮ้ยกูตีไม่ได้ กูทำอะไร
มึงไอ้เชี่ยกำลังนั่งปั่นไฟเห็นเงาหัวเจสันอยู่ด้านหลัง